นี่ยังตำยังตำสองสองบาทดิ
วันนี้หมอก เยอะ
อืม
แล้วก็หมอกสวยนะครับ หมอกเยอะหมอกสวยอยู่ที่ ปรินิพพานสถูป อยู่ที่วิหารปรินิพพาน อุณหภูมิแค่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศานะครับแต่ว่า มีความ เยือกเย็น หมอก หนา หมอกหนาเยือกเย็น
ต้องพ่อเก็บเก็บคัน เข้าไปเจอในทัน
อ่าแล้วทีนี้รองเท้าฉันหายเลย เออยังอยู่
เข้าสู่วิหาร
महाराजा।
आप कैसे हैं? <laughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิโท อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทังจัตตาริปุริสายคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ วันทามิ พันเตภควา อิมัง กุสินารายัง สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปรินิพพานัฏฐานัง
นิพพานัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
พุทธปูชา
ปูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ธัมมปูชา
ธัมมปูชา
มหาปัญญวันโต
มหาปัญญวันโต
สังฆปูชา
สังฆปูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ติโลกนาถัง
โลกนาถา
รัตนัตยัง
ยัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยา
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
สาลวโนทยาน
สาลวโนทยา
มหาปรินิพพานสโถ
มหาปรินิพพาน
องค์พุทธ
องค์พุทธ
ปรินิพพาน
ปรินิพพาน
ที่ประดิษฐาน
ที่ประดิษฐาน
ณมหาวิหาร
ณมหาวิหาร
สาลวโนทยาน
สาลวโนทยาน
เมืองกุสินารา
เมืองกุสินารา
อันเป็นสถานที่
อันเป็นสถานที่
ที่องค์สมเด็จ
ที่องค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เสด็จดับขันธปรินิพพาน
เสด็จจากขันธปรินิพพาน
ขอการบูชานี
ขอ้การบูชานี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอน้อมตั้งจิตอธิษฐาน
ขอน้อมตั้งจิตอธิษฐาน
ด้วยการ
ด้วยการ
สักการะบูชา
สักการะบูชา
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพระพุทธเจ้า
ขอให้ข้าพระพุทธเจ้า
เป็นผู้มีส่วนแห่งธรรม
เป็นผู้มีส่วนแห่งธรรม
ที่พระพุทธองค์
ที่พระพุทธองค์
ได้ตรัสไว้ดีแล
ได้ต้รัสไว้ดีแล้ว
ว ขอข้าพระพุทธเจ้า จงเจริญรุ่งเรือง ในพระธรรม ของพระพุทธองค์ จนตราบเท่า เข้าสู่นิพพาน ในอนาคตการ อันใกล้นี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ
จับถึงบ่
ผมจับไม่ผมจับไม่ถึงแล้ว
อุ้มอุ้มขึ้นบ่
สาธุสาธุสาธุ
ฮัลโหล ฮัลโหล